จะบทขยันเรียกคนลุกขึ้นมาแล้วเมื่อไหร่จะได้ร้องเนี่ย
เออขึ้นมาขึ้นมา
มันพูดไม่รู้เรื่องมาคุยข้างบน
เอางี้ไหนๆก็ไม่ลำกันก็เล่นตลกแม่งไปด้วยคุยไปด้วยแล้วกัน
เอางี้ เออมา
อ่ะ
ไอตัวเล็กมา อุ้ย
มา
งานเนี้ยมาทีละคนสองคน
เออ
มาโอเค
เมื่อกี้ตกว่าอะไรลูก
อามาตอารมณ์อะ
เพลงเหรอ
ครับ
ชื่อเพลงอะไรนะ
อามาตอารมณ์
เพลงอะไรนะ
อาม่าเลยนะ
ช้าๆดิ
อามาตอารมณ์
มาม่ากับนม
ใช่อ่ะ
ฟังให้ดีฟังให้ดีฟังให้ดี
เดี๋ยวใจเย็นนะเดี๋ยวค่อยฟังนะชื่อน้องอะไรลูก
อ่า
โซดาครับ
ฮะ
โซดา
โซดาอ๋อชื่อโซดาเดี๋ยวถึงว่าซ่านะชื่อจริงนามสกุลจริงชื่อเด็กชายอะไร
รัชชานนท์ เสือคุยครับ
นักเชนนท์จะค่อย นักเชนนท์จะค่อยครับ
ไม่รู้เรื่องเลยคราวนี้
ล็อก
เอาใหม่เดี๋ยว พูดให้มันติดกันเด็กชายอะไรครับชื่อนามสกุลติดกันชื่อเด็กชาย
ชัด
รัชชานนท์เสือคุย
นักชนนท์จะค่อย
ใช่อ่ะ
ณัฐพงษ์หรือเปล่า
ไม่รู้สิ นัชชนนท์ใช่ป่ะ
อ๋อณัชนนท์
ชื่อเล่นชื่อโทดา
ครับ
อายุอะไรลูก
9 ขวบ
9 ขวบเรียนหนังสืออยู่ป
3
โรงเรียน
ชุมชนวัดใหญ่โพหัก
ชุมชนวัดใหญ่โพหักใช่ป่าวะกูพูดเนี่ย
ถูกครับ
ใช่เฮ้ยใช่
ใช่ไหม
ถูก
ด้วยโอ้ยเฉียบ
อ๋อใช่เหรอโอ้
ถูก
ขาดจริง
เริ่มฟังรู้เรื่องแล้ว
เชื่อมีความคิดยังไงครับเกี่ยวกับจักรบุ๋มในเรื่องที่
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
ไม่
ไม่ใช่
อัน
ถามคนละเรื่องแล้ว
นี้ไม่ถามนะ
คนละเรื่อง
ไม่น่าถามคือ
ถามดีๆถามดีๆ
ไอขอเพลงแจ๊บไปโพได้ไหม
อะไรแจ็คแป๊บโพ
ครับ
ชื่อเพลงอะไร ชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลงอะไรนะแจ็คแป๊บโฮ
พูดเด็กผู้ใหญ่ถามพูด
ชื่อเพลง
อ้าว
ถามแล้วพูด
ไปแกล้งเด็กโอ้
เดี๋ยวนี้เด็กมันยังนึกไม่ออกพี่ แจ็คแบ็คโฮ ชื่อเพลงอะไรลูก
ของแท้แท้วะ
ฮะ
ของแท้
ร้องไงมันร้องไงร้องไง
อ๋อ
ร้องไง
ร้องไง
ของแท้แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะกูนังสิ่งนั้นนะที่สุดจับ
มั่วไปหมดเลย
เอาป๋า
มั่วไปหมดเลย ของแท้ของแท้
นี่เดี๋ยวเคลียร์ก่อนมึงเคลียร์ก่อนไปตีหัวมันทำไมเนี่ยมันเด็ก
อะไร เอ้าผู้ใหญ่กูจะกล้าตีเลยหรอก
แต่เขาก็ไม่ใช่ลูกเราไง
ลูกกูกูจะตีเหรอ
ก็มึงไปตีหัวเด็กแล้วเกิดเด็กมันหมั่นไส้มันอยากตีหัวมึงอะ
มันกล้าปะล่ะ
แล้วถ้ามันกล้ามึงกล้าปะล่ะ
กูกล้าอยู่แล้ว
โซดากล้าปะ
กะ
เอามาเลย
เอา แล้ว
นั่งเลย
กล้าเฉยเลย
เก่งนะอ่ะโซดาเมื่อกี้เขาตีโซดากี่ที
เด็กกล้า
2 ที
ไปตีหัวเด็กมัน2 ทีโซดาจะตีคืนกี่ที
10 ที
10 ทีอ่ะ
เป็นเรื่องแล้ว
โอ้ มึงนี่ค้ากำไรเกินควรนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้ถิ่นมันตีไม่ มือเราเป็นลูกผู้ชายตีอย่างงี้ ไหนลองที่
ค่อยๆบอก
เข้าใจไหมตีหนักๆโอเค10 ทีตี ดังๆตีดังๆตีดังๆ
ล็อก
ครับครับ
มันทำไมไม่นับอ่ะ
นับด้วยนับด้วยกี่ทีอ่ะนับกี่ที
5 ที
6 ที อาจจะมาเอ้าเลยอีก กี่ที
6 ที
แล้วเมื่อกี้บอก5ไง อย่ามั่ว
เอาให้แน่ยังไงอ่ะ
แม่กี่ทีแล้วเมื่อกี้นี้
กี่ทีแม่
กี่ที
ใครจำได้ฮะ
5เลยแม่
อ๋อแม่
ตรงนี้กี่ทีฮะ 3 4โหมั่วเอาใหม่ดีกว่า
อ่ะลบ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 
ไอ้เหี้ยลบเลยเดี๋ยว
มัน เป็นความผิดของกูใช่ป่ะ
เป็นความผิดไอ้โซดามันไม่นับโซดาตีแล้วนับไปด้วยลูกอย่างนี้
ใช่
นี่1 2 3 4ไหนลองดิดังๆนับดังๆด้วย นับดังๆตีดังๆด้วย
เอา
เอาดังๆ
1 2 3 4
เข้าใจเปล่าตีแบบนี้
มึงจะไป1 2 3 4ดิ1 2 3 4
ไอ้เหี้ยก็ดีแล้วเด็กอนามัยนึ่งก่อนเป็นเหี้ยอะไรไปล่ะ
เอาไป
คนละอย่าง
ฮะ
ขอเรียกไอ้ปักขึ้นมาได้ป่ะนั่นน่ะไอ้คนสองคนนั้นน่ะที่วิ่ง
ไปสองคนไหนเหรอข้องเอามึงคนเดียวเนี่ย
เรียกใคร ไอ้เพ่
ไปเรียกเพื่อนมาอีก
ไอ้เหี้ยแค่มึงกูก็เวียนหัวเสือกไปชวนเพื่อนอีก
เออ
กูไอ้สัตว์หัว
ไม่ต้องไปสนใจใครเอาตัวแล้วก่อน
เอาตัวมึงก่อน
ตีดังๆนับดังๆเอ้าเริ่ม
เอ้าเล่ปักกับเมียอะไร
1 2 3 4
ไหนลองพูดหนึ่งได้ป่ะหนึ่ง
1
เออก็พูดได้เนี่ยเอ้า
1
เอามึงหนึ่งอีกแล้วกี่ไปสี่แล้วอะ ไม่ห้าเลยวะ
ไม่ได้มันห้าไม่ได้มันต้องเป็นตามขั้นตอนตามสเต็ปเนาะอ่ะตีไปให้ครบ10เร็ว
โอ้
1 2 3
แรง
4
แรงแรง
5 6 7
อยู่ปออะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
ม.3
ป3ด้วย
ปสาม
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเข้าใจป่ะถ้าภาษาไทยบอกหนึ่งภาษาอังกฤษบอกอะไร
2
เดี๋ยวโธ่
ไอ้เหี้ย
จะไปข้ามทำไม
มึงไป ไอ้สัตว์มึงไปตามครูมึงมาคุยกับกูดิ
หนึ่งหนึ่งก็แบบ
ฮะ หวาน
หนึ่งก็วัน
หวาน
หนึ่ง วัน
ออกสำเนียง
คุยกับกูนี่1
1
2
2
3
3
14
4
14สิ
อ้าวนับไปตีเป็นภาษาอังกฤษอย่างงี้ one two three four five ลองดู
1 2 3 4 5
อ้าว แล้วทำไมไม่นับต่อให้ครบ10เลยดิ เมื่อกี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเอ้าเริ่ม
นับไปถึง 10
เอาใหม่ให้ถึง10เลยเอาถึง10อ้าว
ไม่ถึง
one two three four five six seven
6 7
ไม่รู้อ่ะ
ได้แค่ five เหรอ เออได้แค่ five เอาแค่ five ก็ได้อ่ะ
อ่ะ
one
โอ้โหมึงไม่ไปซิกเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยมันเริ่มวันอีกแล้วหัวกูแม่งเป็นที่รองรับมึงไงวะ
ก็ มันบอกว่ามันได้แค่ five มันได้แค่ five เข้าใจไหม five
มึงไม่เรียนเยอะๆไว้ฮะนับย้อนไปย้อนมา
เอาภาษาไทยก็ได้ภาษาไทยภาษาไทยภาษาไทยครบ10เลยภาษาไทยครบ10นับไป
1 2 3 4 5 6 7 8 9
เดี๋ยว เราเป็นเด็กแล้วเขาเป็นผู้ใหญ่อายุเขามากแล้วเนี่ยไปตีอย่างเงี้ยเสียงมันดังแล้วก็ตีถึง10สมองเขาเป็นอะไรไปล่ะ
มึงเพิ่งคิดได้เหรอ
จะบอกมันไงเมื่อกี้อ่ะพอดีมันกำลังพิ้วทีสุดท้ายอย่าไปตีลุงเขาอย่างนี้ลูก
อ๋อ มันไม่ได้
เอาตรงนี้
เออ
อ่ะ10
โอ้เฮ้ยก็ให้ตีทีเดียว ไอ้เหี้ยเหมือนตอกตะปูจริงกึกกึกกึก
โอ้โห ชื่อน้องอะไรฮะชื่อน้องอะไรครับ
โซดา
โซดา
ชื่อจริงนามสกุลจริงชื่ออะไรครับ
เอาอีกแล้ว
รัชชานนท์เสื้อคุย
เนี่ย
อ๋อรัชานนท์นะครับ อะไร
ดูเด็กแต่งเท้า
เอาอีก
ไหน
อะไรอะ
อะไรวะ
เดี๋ยวถอดได้
ขยันสงสัยเลยพวกมึงเนี่ย
อะไรหน่อย
สงสัยเดินมาไกลตรงนี้บางฮะ
ไอ้เหี้ย
บางแบบบางและคมด้วยปอกมะม่วงได้เลยกูว่า
ไอ้สัตว์ดีนะพายุไม่เข้ามันก็เดินลื่นหงายท้อง เด็กใส่อะไรมานะ เด็กใส่อะไรมานะ เด็กใส่อะไรนะ เด็กใส่อะไรนะ
KITO กีโต้
กีโต้โอ้โห ไอ้ไปยุ่งเหี้ยอะไรรองเท้าเด็ก เหี้ยนี่
เดี๋ยวช่วยเต้นบนเวทีนี้หน่อยอีกจังหวะหนึ่งเดี๋ยวให้ตังค์โอเคป่ะ
นัดกูไปไหน
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ครับ
เมื่อไหร่เขาจะลงไปครับ
เพราะว่าผมเต้นคนเดียวไม่ได้ผมอาย
เต้นคนเดียวอายมึงไปเอาพ่อกับแม่มาด้วยป่ะ
เอาเพื่อนมาดิ
เอาเพื่อน
ให้มันเต้นก่อนคนเดียวเนี่ยเร็วๆเดี๋ยวจะได้เต้น
คนเดียวกันเลย